รีวิวอุปกรณ์สำหรับมือใหม่ ที่คุณไม่ควรพลาด มันคือเครื่องผูกเบ็ดแบบ ตูดแบน ยิ่งเวลาตกครึ่งกลางคืน โอ้โห มัดยากมากครับ วิธีทำก็ตามนี้นะครับ ร้อยมานี่ปึ๊บ อ้อมมาหลังเบ็ดอีกทบหนึ่ง แล้วเราก็จับไปข้างหลังอย่างนี้ แล้วก็กดตัวนี้ ห้ารอบ แล้วแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเราก็ไปตัวนี้ ชึบ แล้วเราก็ดึงสาย ในละสาย ผมชอบมาก อุปกรณ์นี้ แล้วก็ดึงเข้าที่เขาบากไว้ คือการตัดสาย ชึบ เรียบร้อย แล้วก็ไฟแช็กลนนิดหน่อย เป็นอันเสร็จ